สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอท่านในเกมของ tacticool นะครับ แต่มาในกันโหมดซอมบี้จ้า รอเพื่อนพร้อมนะครับ โอ้โห ก็กลับมาพร้อมกันอีกแล้วนะครับ กับซอมบี้ <laughs> เอ้า มาเลยจ้ะซอมบี้นะครับ ตอนนี้ผมมาคุณชัยวัฒน์นะ สะกดเป็นภาษา โอเคครับผม ไปครับ คุณชัยวัฒน์นะครับคุณ เออนะ Holy shit นะ Oh motherfucker นี่นะครับ ไปนะไม่ได้หยาบนะครับ แต่ชื่อเขาเป็นเขาชื่อ Holy shit นะ แต่ motherfucker นี่หยาบจริง อันนี้ อันนี้ผมเติมให้นะ ไปต่อไปต่อไปต่อ อุ้ยขออภัยฮะขออภัย ไม่หลุดไม่หลุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปต่อครับ Holy shit นะยิง Holy shit ก่อนครับ เอ้ยไม่ใช่ยิง Holy shit ยิงช่วย ยิงช่วยครับ ยิงยิงช่วย Holy shit นะครับ Holy shit mom ไปครับปุ้มครับ ไปต่อครับ เหลือตัวเดียวครับ เอาคุณจัดการยังไงจ๊ะ ยังไงอะ ฮะ เนี่ย Holy shit คุณยังไง ช่วยใครจะช่วยอ่ะผมช่วยก็ได้ <laughs> แน่ช่วยเขาช่วยเขาช่วยคนเป็นการดีครับ ช่วยคนเป็นการดีนะไปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไรเฟิลจู่โจมครับ ไปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปครับไปครับไปครับ ไปครับด่านสองครับไรเฟิลจู่โจมของผมนะฮะฝั่งนู้นเป็น ต้องมาช่วยคุณ Holy shit ต่อนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนะ reload ก่อน ฝั่งนี้ดีกว่าครับฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้สนุกกว่าครับอุ้ยชัยวัฒน์โทษทีครับโทษทีโทษทีครับคุณขอโทษทีครับขอโทษทีขอขอโทษทีขอโทษขอโทษทีขอโทษทีครับขอโทษทีขอโทษที โอ้ยมัวแต่ไปขอโทษเขา เดี๋ยวขอโทษกันหลังเกมก็ได้โถเอ้ยตาบ้านาจีนาจ้า <laughs> เยี่ยมครับ love เลยครับ I love you เลยครับชัยวัฒน์เยี่ยมมากครับ น่าใครเนี่ยวะนะไปครับผมขอนะเก็บของก่อนนะเก็บของก่อนนะครับ อาร์ พี จี ครับเอา อาร์ พี จี นะผมเอา อาร์ พี จี ก่อนแล้วผมไม่ช่วยเอ้าไม่ช่วยแล้วไปครับไปครับ โอเคโอเคครับ ไปครับขอขอขออภัยนะขออภัยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวครับไปครับ มาฮะ ไปครับ support ชัยวัฒน์ support ชัยวัฒน์เสร็จปุ๊บ ต้องไป support คนนี้ต่อนะครับ ไปต่อนะครับ ยิงครับยิง อาร์ พี จี นะ อาร์ พี จี ครับ เรียบร้อย ตายคู่เลย เรียบร้อยเลยโห ขออภัยจริงๆ ขออภัยจริงๆครับ ขออภัยจริงๆครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณชัยวัฒน์ถ้าถ้ารับ รับชมคลิปผมอยู่นะครับ ต้องขออภัยนะ ขอโทษนะครับ